ชม Toyota Fortuner ครับ คันนี้เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive ครับ แม็กใหม่ของ Rocco ยางใหม่สี่เส้นรถสภาพสวยๆ พร้อมใช้กับ Toyota Fortuner ครับ อ่าคันนี้เครื่อง สามพัน ดีฟรี รถสวยพร้อมใช้ครับอ่าหัวบางยางดีภาษีเตรียมเล่มพร้อมครับกับ Toyota Fortuner ท่านใดหาไปใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวังครับ ยางใหม่สี่เส้น ภาษี หกเก้า รถสวยๆครับนี่แม็กใหม่ของ Rocco ยางใหม่สี่เส้นครับ Toyota Fortuner รถใช้งานเองครับเนี่ยของร้าน รถสวยๆก็ชมด้านในนี่นะครับด้านในก็สะอาดสวยงามนะครับเกียร์ออโต้นะครับอ่า four wheel รถสภาพสวยๆครับนี่ปีสี่แปดหรือสี่เก้านะครับ สวยพร้อมใช้ แม็กใหม่ของ Rocco ยางใหม่สี่เส้นกับ Toyota Fortuner นะครับเดี๋ยวนี่ด้านหลังก็จะสวยครับ ตะเข็บเดิมนะครับรอยตะเข็บเดิมนี่รถสวยครับนี่ Toyota Fortuner สองห้าเก้าครับคันนี้สองห้าเก้าสดผ่อนได้ครับสดผ่อนได้สองห้าเก้าเล่มพร้อมครับหัวบางยางดีภาษีเตรียมเล่มพร้อมรถสวยๆสองเก้าสองหกครับ Toyota Fortuner เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive รถร้านครับรถผมใช้งานเองชื่อผมเองครับสนใจมาทดลองขับได้ที่บริษัทซับโพไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเครื่องด้านบนตะเข็บเดิมครับนี่รอยตะเข็บเดิมตอนนี้ก็กันความร้อนเดิมครับเครื่องเดิมมาร์กเดิมครับนี่มาร์กเดิมตะเข็บเดิมสองห้าเก้าครับสองห้าเก้ากับ Toyota Fortuner เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ครับปลดประจำการครับคันนี้ปลดประจำการพามาชมสินค้าที่บริษัทซับโพไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า ครับ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ